สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เชลซีทำได้เพียงบุกไปแบ่งแต้มกับลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 0-0 ชวดแซงเลสเตอร์ขึ้นไปรั้งอันดับ 3 ของตาราง ส่วนยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดไร้ชัยชนะ 3 นัดรวด ยังคงอยู่ที่อันดับ 11 ของตารางในศึกพรีเมียร์ลีก ลีดส์ยูไนเต็ดคว้าชัยในลีกได้เพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุด หลังออกไปพ่ายกับเวสต์แฮม 0-2 ในเกมลีกนัดล่าสุด ทำให้เจ้าบ้านรั้งอันดับ 11 ของตารางคะแนนในเวลานี้ เกมนี้มาเซโล บิเอลซาได้รับข่าวดีเมื่อได้คาวิน ฟิลิปสลัดในการบาดเจ็บหวนกลับมาคุมแดนกลาง โดยแนวรุกฝากความหวังไว้ที่ราฟินยาและแพทริกแบมฟอร์ด ด้านเชลซีของโทมัส ทูเคิลชนะในลีกมา 2 นัดติดต่อกัน เกมนี้มีการปรับทับบางตำแหน่ง ส่งไคฮาเวิร์ดลงเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยมีเมสันเมาท์ คริสเตียนพูลิซิชและฮาคิมซีเยกปั้นเกมอยู่ด้านหลัง ครึ่งแรกนาทีที่ 7 ลีดเกือบขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะสวนกลับเร็ว แพทริกแบมฟอร์ดหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษ แล้วจ่ายไปเสาไกลให้กับไทเลอร์โรเบิร์ตได้ซัดโล่งๆเข้าไป แต่ผู้ช่วยยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าของแบมฟอร์ดไปซะก่อน จากนั้นเชลซีมีโอกาสลุ้นบ้าง จากจังหวะที่ลุคไอลิงพยายามเคลียร์บอลในเขตโทษ แต่ไปโดนปาสการทรูดบอลกระดอนไปชนคานกลับมาเข้าซองของอิลลองเมลิเย่รับไว้ได้ในนาทีที่ 11 เกมเปิดหน้าแลกกันสนุกนาทีที่ 15 ลีดวิดที่จะขึ้นนำอีกครั้ง ไทเลอร์โรเบิร์ตส่องไกลนอกกรอบบอลเลยเอดูอาร์เมนดี้ไปชนคานกระดอนออกมา ถัดมานาทีที่ 33 เบนชินเวลแบ็กซ้ายเชลซีได้บอลหน้าเขตโทษ ก่อนตั้งป้อมซัดบอลไปฉลับแนวรับลีดเฉียวเสาออกหลังไปนิดเดียว ลีดต้องโชคร้ายเสียโควต้าเปลี่ยนตัวคนแรก หลังแพทริกแบมฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว ก่อนจะเป็นโรดิโกโมเรโนลงเล่นแทนในนาทีที่ 35 ช่วงเวลาที่เหลือแม้เชลซีจะครองเกมบุกได้มากกว่า แต่ยังเจาะแนวรับลีดเข้าไปลุ้นประตูแบบจะแจ้งไม่ได้ จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครึ่งหลังเล่นมาได้ 2 นาทีไคฮาเวิร์ดกระชากหลุดเข้าไปในเขตโทษ แล้วได้ส่องด้วยขวาเน้นๆ แต่บอลไปตรงตัวผู้รักษาประตู ปัดปลายมือออกหลังไปได้บุดหวิด จากนั้นลีดใกล้เคียงที่จะได้ประตูขึ้นนำสุดๆ เมื่อราฟินยาได้บอลหน้าปากประตู แล้วกลับตัวซัดด้วยซ้าย เอดูอาร์เมนดี้ปัดทิ้งปลายมือออกไปได้อย่างบุดหวิดนาทีที่ 55 เชลซียังครองเกมได้เหนือกว่า อันโตนิโอ รูเดเกอร์เติมขึ้นมาส่องไกลหน้ากรอบเขตโทษ อินลองเมเรเย่ออกแรงพุ่งปัดทิ้งออกไปได้ในนาทีที่ 2 แต่จนแล้วจนรอดเชลซีก็ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำ ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 87 คัลลัม ฮัดสันโอดอย ตัวสำรองลากจากซ้ายตัดเข้ากลาง แล้วกดด้วยขวา บอลยังพุ่งไปตรงตัวของเมเรเย่รับเข้าซองไว้ได้ ช่วงเวลาที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมลีดยูไนเต็ดเสมอเชลซี 0-0 ส่งผลให้ทัพสิงห์บลูชวดแซงเลสเตอร์ขึ้นไปรั้งอันดับ 3 ของตาราง ส่วนยูงทองไร้ชัยชนะ 3 นัดรวด อย่างรั้งอันดับ 11 ของตาราง โทมัส ทูเคิลกุนซือคนเก่งของเชลซีทีมอันดับ 4 ในศึกพรีเมียร์ลีกกล่าวถึงคริสเตียน พูลิซิชว่าเขาต้องอดทนและพยายามให้มากกว่าเดิม เพื่อจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมในเกมต่อๆไป ปีกชาวอเมริกันเพิ่งตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีม หลังจากเจ้าตัวไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับเชลซีเลย นับตั้งแต่ที่นายใหญ่ชาวเยอรมันย้ายมาคุมทีมเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยมีลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไบเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม ทูเคิลได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในระหว่างการแถลงข่าวก่อนเกมที่พบกับลีดยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกว่า นักเตะจะต้องอดทนและอย่าสูญเสียความมั่นใจ เมื่อคุณเซ็นสัญญาและลงเล่นให้กับเชลซี ส่วนหนึ่งของงานนี้คือการที่ต้องมีความอดทน และการหมดความอดทนในเวลาเดียวกัน ผู้เล่นของผมทุกคนต้องแข่งขันกัน และพวกเขาอยากจะลงเล่นในทุกนาที ในขณะเดียวกันเมื่อคุณไม่ได้รับเลือกให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง คุณต้องมีความอดทนและต้องไม่สูญเสียความเชื่อมั่น มีความเป็นไปได้ที่เขาจะได้ออกสตาร์ทในเกมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและบาร์นสลีย์ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ และเกมกับบาร์นสลีย์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลง มันเป็นหน้าที่ของนักเตะที่ต้องแสดงให้เห็น และสมควรได้รับเลือกลงสนาม นั่นคือสิ่งที่คริสเตียนต้องทำ ผมรู้สึกว่าเมื่อวันก่อนเขาดูดีเลยทีเดียว และทำได้ดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มิโน ไลโอล่า ตัวแทนของจารุจิ ดอนนารุม่า ผู้รักษาประตูมือดีของเอซีมิลาน กำลังเปิดการเจรจาเรื่องการย้ายทีมกับเชลซี และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก เพื่อประกอบการพิจารณาเรื่องอนาคตของเจ้าตัวหลังจบฤดูกาล ในด่านทีมชาติอิตาลีเพิ่งปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับปีศาจแดงดำไปเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่ได้รับข้อเสนอจากเดิม 5 ล้านปอนด์เป็น 6.5 ล้านปอนด์ต่อปี แต่เจ้าตัวคิดว่าเขาควรจะได้รับค่าเหนื่อยในราคา 8.5 ล้านปอนด์ต่อปีมากกว่า นั่นจึงทำให้โดนารุม่าสามารถย้ายทีมไปได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาล ซึ่งทางดันแคนคาสเซิลได้ออกมาเปิดเผยผ่านทาง Transfer Window Podcast เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ข้อมูลที่เรามีบอกว่าเชลซีและแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับมิโน ไลโอล่าเกี่ยวกับเรื่องของดอนนารุม่า และดูเหมือนว่ามีโอกาสที่เขาจะย้ายไปเล่นในอังกฤษเขาควรเลือกที่จะทำเช่นนั้น การพูดคุยประกอบไปด้วยเรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่ทางไลโอล่าจะได้รับและจะมีการย้ายทีมแบบไม่ต้องเสียค่าตัวใดๆ และมีโอกาสสำหรับทั้งสองสโมสรหรือทั้งสองทีมที่จะได้ตัวดอนนารุม่าด้วยสัญญาระยะยาวโดยที่ไม่ต้องเสียค่าตัวแม้แต่ปอนด์เดียว โทนี่เมาส์บิดาของเมสันเมาส์เปิดใจว่าไม่เคยกลัวว่าลูกชายจะเสียตำแหน่งในทีมเชลซี ต่อให้ซัมเมอร์ที่ผ่านมาสโมสรเสริมทัพตัวรุกไปมากกว่า200ล้านปอนด์ก็ตาม เพราะนอกจากคุณภาพฝีเท้าแล้วเรื่องหัวจิตหัวใจความเป็นลูกหม้อสิงห์บู เหมือนพลังแฝงแก่มิดฟิลด์ผู้ดีแบบที่ใครก็ยากจะเลียนแบบ หน้าร้อนที่ผ่านมาสิงห์บูดูดไคฮาเวิร์ด ติโมแวร์เนอร์หรือฮาคิมซีเยกมาเสริมทีมได้ จนหลายฝ่ายกังวลว่ามิดฟิลด์วัย 22 คงจะโดนดองแน่นอน อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้จัดการทีมแฟรงค์ลัมพาร์ดคุมทัพหรือเปลี่ยนสู่เฮดโค้ชโทมัสทูเคิลสถานะของเมาส์ก็ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทางคุณพ่อโทนี่แสยะยิ้มพร้อมกับบอกว่ารู้อยู่แก่ใจแต่แรกแล้วเนื่องจากลูกชายของเขามีอัตลักษณ์ที่พิเศษ ลูกผมมันมองว่าผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาคือความท้าทายสำคัญ คนส่วนใหญ่เอาแต่พล่ามว่าเมสันเมาส์เสียตำแหน่งแน่ๆ และเจ้าตัวก็ตระหนักในเรื่องนั้น แต่ทัศนคติการทำงานของเมสันมันสุดยอดเขาคิดบวกว่าเมื่อเชลซีเสริมผู้เล่นคุณภาพเข้ามา ก็ไม่ได้หมายความว่าหมดทางสู้ ลูกผมไม่ได้มองเรื่องการแย่งตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น คิดแค่ว่านี่เป็นผลดีกับสโมสรดีต่อทีมและคือความท้าทายต่อตัวเอง จำความพูดของลูกชายได้ที่เขาบอกว่า พวกนั้นมันแย่งตำแหน่งผมไม่ได้หรอกเพราะลูกพ่อจะยกระดับเกมการเล่นของตัวเองขึ้น เมสันเมาส์เล่นได้อย่างหลากหลายในทั้งมิดฟิลด์และตัวรุกริมเส้น ผลงานถูกจดไว้ที่ 6 ประตู 6 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้
ปาดหน้าผี สิงห์ บาร์ซ่าเตรียมปักป้ายขาย 5 ดาวดัง ระดมทุนซื้อฮาแลนด์ มีรายงานว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน เตรียมปักป้ายขายผู้เล่นของพวกเขามากถึง 5 คน เพื่อระดมเงินทุน และเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงเชลซี เพื่อคว้าลายเซ็นของดาวยิงสุดฮอตอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มาครองให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือหนึ่งในนักเตะที่ร้อนแรงที่สุดในโลกในตอนนี้ โดยฮาแลนด์จะมีค่าตัวเพียงแค่ 67 ล้านปอนด์ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลหน้า
แต่กว่าจะรอให้ถึงตอนนั้นก็เป็นการเสี่ยงว่าทีมใหญ่ๆเงินหนาจะยอมทุ่มและฉกแข้งรายนี้ไปครองซะก่อน บาร์ซ่าเลยตั้งเป้าที่จะทำให้ดีลนี้สำเร็จเสียแต่เนิ่นๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีเป็นอีกสองยักษ์ใหญ่ที่ตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอสำหรับแข้งวัย 20 รายนี้เช่นกันหลังจากที่ทั้งสองทีมประสบปัญหาในการยิงประตูในฤดูกาลนี้ โดยที่โอเลกุน่าโซชาได้วางแผนไว้ว่าจะให้เอดิสันคาวานี่รับบทบาทกองหน้าตัวสำรองต่อไปหากเขาขยายสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนทางอองโตนี่มาซิยาวก็ไม่สามารถทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ แทมมี่อับราฮัมไม่สามารถเบียดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้อย่างสม่ำเสมอที่เชลซี ทางด้านติโมไวเนอร์ก็ชอบที่จะเล่นฝั่งซ้ายมากกว่า ส่วนโอลิเวียชิลูก็ไม่ใช่คำตอบในระยะยาว ดังนั้นจึงคาดกันว่าทั้งสองทีมจะพยายามแย่งตัวฮาแลนด์กันให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้